สวัสดีครับ วันนี้คุณหมอน้ำผึ้งอยู่กับน้องเปานะคะ น้องณัฐสิทธิ์นะคะ วันนี้มา follow up หลังทำ พี อาร์ เค กันครบ หนึ่ง ปีแล้วเนาะ
ครับผม
อยากให้น้องเปาเออบอกความรู้สึกหน่อยครับว่าตอนที่เราทำ พี อาร์ เค ตอนนั้นอ่าตอนนี้อายุ สิบห้า ใช่ไหมครับ ตอนนั้นทำเพราะว่าเหตุผลอะไรนะคะ
ครับผม จะไปเตรียมสอบโรงเรียนช่างโรงไฟฟ้าครับผมเลยเขาตรวจสายตาด้วยครับเลยต้องมาทำด้วยครับ
อ่า ค่ะ แล้วมีการเตรียมตัวยังไงบ้างครับ ต้องมาทำก่อนหน้าสักกี่เดือนนะครับ
ทำตอนนั้นผมทำก่อนสักประมาณสามเดือนครับ
โอเคค่ะ ทำช่วงปลายปีที่แล้วเนาะ
ครับผม
แล้วก็เพื่อเตรียมสอบช่วงมีนาใช่ไหมครับ
ใช่ครับผม
โอเค แล้วตอนช่วงมีนานี่อ่านตัวเลขได้สบายเลยไหมครับ
ได้ปกตินะครับสายตาเริ่มดีขึ้นเรื่อยๆเลยครับ
โอเคค่ะ ตลอดหนึ่งปีนี้ใช้ชีวิตเป็นยังไงบ้างครับ ดีขึ้นไหมครับ
ก็ดีขึ้นครับหลังจากที่ไม่ได้ใส่แว่นเหมือนเมื่อก่อนครับมันรู้สึกสบายมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยครับ
โอเคค่ะ ตาแห้งแสงแตกกระจายอะไรมีอยู่ไหมครับ
ตอนนี้ไม่มีแล้วครับ
โอเค เหมือนปกติเลยเนาะลืมแว่นกันไปแล้วเนาะ
ครับผม ครับ
แล้วคุณหมอแนะนำวิธีการดูแลสายตาไงบ้างครับ จากสายตาสั้น สี่ร้อย เอียง หนึ่งร้อย เนาะ ตอนนี้ยังสายตาศูนย์ศูนย์อยู่น้อง น้องเปาดูแลตาดีมากเลยครับ ใช้ชีวิตยังไงบ้างครับ
ก็ถ้าเวลาอ่านหนังสือครับก็พยายามหยอดน้ำตาเทียมทุกชั่วโมงครับผมแล้วก็พอมองหยอดน้ำตาเทียมเสร็จก็พยายามมองอย่างอื่นบ้างนอกจากตัวหนังสือครับ
อ๋อ ที่บอกว่าให้มองใกล้เนาะ แล้วก็
ครับผม
สลับกับการมองไกลเป็นการคลายกล้ามเนื้อตาเพื่อลดภาวะการเพ่งเพื่อป้องกันการเกิดภาวะสายตาสั้นเพิ่มนะครับ โอเคครับ ขอบคุณน้องเปามากนะครับ สวัสดีครับ